อ่าสวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงกำลังจะแปดโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ safe zone ล่างนะครับผมอ่า หลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่า เอ้ย ไปเอากระเป๋าไปเอา crossbow มาจากไหนนะครับผม ซึ่งขอสารภาพตรงนี้เลยนะฮะ ผมได้ทำการอ่า อัดคลิปไปแล้วครับผมหนึ่งคลิปนะครับ แต่ ไฟล์เสียนะครับ ผมทำให้ ผมเนี่ยได้ของพวกนี้มาแล้วก็เลย จำเป็นต้องใช้ต่อไปนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เดินทาง ไปที่ Rocky Ford แล้วก็ Whitestone นะครับผมในการฟาร์ม ของพวกนี้มานะครับก็มีทั้งกระเป๋าแล้วก็ crossbow นะครับผมกระเป๋าก็ได้ไปเจอโดยบังเอิญนะครับผม ที่ Whitestone นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ part ที่แล้วนะผมวันที่แล้วนะผมที่เราได้ จะทำการเดินทางไปที่ เครื่องบินสีเขียวที่ตกนี่ไหมครับผมนั่นคือเฮลิคอปเตอร์ที่ตกนั่นเอง วันนี้มันก็ได้มาตกอยู่ใกล้ๆเราพอดีนะผมเราก็ทำการ วิ่งไปนะครับผม หาเฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นนะฮะ เราจะมาดูกันครับผมว่าที่เฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยกันดีกว่าเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ หลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่ทำไม มีลูกธนูถึงยี่สิบสองเลยล่ะ คือผมได้ทำการอ่าไปที่ Whitestone ใช่ไหมก็ได้ อุปกรณ์มานั่นก็คือขวานแล้วก็ pickaxe เนาะก็ได้ทำการไป ขุดไม้แล้วก็ขุดหินนะครับผมระหว่างทาง แต่ผมจะได้จริงๆครับผมเพราะว่าไฟล์มันได้เสียจริงๆนะครับผม ก็เลย ได้กลับมาที่ safe zone แล้วก็ craft เป็นลูกธนูมานะครับผมลูก crossbow หน้าไม้ของเรานั่นเองซึ่งหน้าไม้นี่ก็ดีนะครับผมเงียบด้วยแล้วก็ มี damage สูงด้วยนะครับมี scope ให้ด้วยนะผมก็นำมาใช้เป็นอาวุธหลักของเรานะครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาได้ถึงอ่า จะครึ่งทางแล้วนะครับผม เราต้องรีบเดินไปกันดีกว่าซึ่งผมก็ได้จัดการอ่า ผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับผมที่ Whitestone แล้วก็ Rocky Ford นะครับผม ซึ่งในตอนที่ผมเดินทางไปเนี่ยก็ไม่ได้เจอกับ ผู้รอดชีวิตแต่อย่างใดเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ จะไปดูกันนะครับผม ว่าที่ เครื่องบินตกสีเขียวของเราเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่าหรือจะเดินทางไปที่ airport เลย แต่ airport ผมเกรงว่าจะมีคนเยอะอะดิ เพราะผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะตกค้างเครื่องอยู่ที่นั่น แล้วผมคิดว่าเขาน่าจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับผม โอเคนะครับผมโอเคใช้ขวานถูกต้องแล้วเราก็สับไป ตัดไม้ไปครับผม โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยจำนวนโอ้หนึ่งร้อยแผ่นเลยนะฮะ ได้มาถึงหนึ่งร้อยแผ่นกันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับผมเราก็ต้องไปหาหินอีกนะครับผมเราก็จะสามารถคราฟเป็นลูกธนูได้นะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาใกล้กับอ่า เครื่องบินตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมไม่รู้ว่าจะมีอะไร รอเราอยู่ข้างหน้าเราต้อง ระวังตัวให้ดีที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น สัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่าเป็นที่เครื่องบินตกเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนเราเจอแล้ว ผมว่าเราเจอแล้วล่ะ นี่ไงครับทุกคนเราเจอ เครื่องบินตกนะฮะผมแต่ทำไม มีซอมบี้เยอะเหลือเกิน หรือว่าเกิดเหตุขัดข้อง บนเครื่องบินแล้วก็ ทำให้ผู้ติดเชื้อบนเครื่องบิน ที่กำลังขนส่ง ผู้รอดชีวิตทั้งหลายตกลงมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ ไม่น่าจะมี ผู้รอดชีวิตคนอื่นในแถวนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเข้าไป โอเค โอเค อุ้ย ตกใจ reload แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยัง reload ได้ไวด้วยนะฮะ เราเก็บยาก่อน เฮ้ยเราเจอปืน ผู้รอดชีวิตเอ้ยผู้รอดชีวิตอะไรล่ะทำไมผู้ติดเชื้อมัน เฮ้ยเราเจอยาด้วยครับผมแอนเต้ อุ้ย โอเคเราเจอปืน ร้อยนัดนะครับผมยา เออตอนนี้เลือดไหลนะต้องปั๊มยาก่อน โอเค ยังรอดอยู่ ต้องรีบเก็บเราก็รีบออกจากนี้ให้ไวนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวผู้รอดชีวิตคนอื่นจะมาหาเราได้นะครับผม โอเคนี้ กันสะบัดนะฮะอุ้ยเราเจอ เกราะอ๋อ อ๋อโอเคได้อยู่ เจอชุดเกราะนะครับ อุ้ย โอเคยังรอดมาได้ครับผม เมื่อกี้เกิด โหผู้ติดเชื้อเราติดเชื้อแล้วตอนนี้ เราจะได้ติดเชื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สถานการณ์ย่ำแย่เหมือนเดิมแล้วฮะ เราเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเอง เราก็จะกลับไปติดเชื้อเหมือนเดิมแล้วครับผม โอเค โอเคเรากำจัดได้หมด โอเคผมเราสามารถ กำจัดผู้ติดเชื้อได้หมดแล้วนะฮะ เราจะต้องออกจากที่นี้ก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมเจอของหนึ่งอย่าง ไม่มีแล้วนะฮะ หมดแล้วครับผม เดี๋ยวเดินทางออกจากที่นี่ก่อนแล้วกัน ต้องไปตั้งหลักกันก่อนนะฮะ โอเคครับผมเราได้ กันสะบัดใช่ไหม กิฟต์อ๋อ ใช่ครับผม เป็นกันสะบัดเวลาเรายิงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้เป็น ปืน ร้อยนัดปะ เหมือนเป็นปืนร้อยนัด modify นะครับผม ให้มันมีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้ ฮันนี่นะครับผม เป็นปืนตระกูล สตาร์แน็กนะครับผม คล้ายๆกับสกานะครับแต่มี ที่เก็บเสียงมาให้นะครับผม ดีเลยนะผมเวลาเราออกไปไหนเราสามารถใช้ได้ จะเก็บเสียงได้ดีนะครับผม แต่นี้เราใช้หน้าไม้คู่ใจของเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ หมู่บ้านตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราวิ่งไปเลย เอาแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เห็นหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เท่าที่ผมสำรวจดูเมื่อกี้นะครับผมไม่มีใครอยู่นะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองค่อยๆเข้าไปทางด้านข้างดูนะครับผมน่าจะไม่มีใครอยู่ที่ หมู่บ้านแห่งนี้นะผมน่าจะไม่เหลือใครละ สวยงาม เราเจอปืน แม็กด้วยนะครับผม เราไม่ได้ใช้อะเดี๋ยว ไม่มี ใครใช่ไหม โอเคครับผมไม่มีใครฮะ ความแม่นยำยังสุดยอดอยู่นะครับผมหน้าไม้ของเรา กระโดดข้ามตรงนี้มา มีอะไรหรือเปล่าบ้านหลังนี้เข้าได้ไหม ไม่สามารถเข้าบ้านหลังนี้ได้นะฮะ ดับเป็น bandage เดี๋ยวเราเก็บ bandage โอเค น่าจะไม่มีใครมาทางนี้นะผม อันนี้ drop เป็น money โอเคเก็บตังค์ไว้ก่อน แม่น สุดยอดครับผม เราเจอหน้ากากกันแก๊สนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่าเผื่อได้ใช้นะครับผม เรายินเสียง อยู่ไหนเอ่ย โอเคไม่เจอไม่เป็นไร ไม่มีใครมาแถวนี้นะ บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรครับผม ที่ผมคิดว่าเราต้องได้เข้า airport แล้วแน่เลย ใจหนึ่งผมไม่อยากเข้านะผมแต่อีกใจก็แบบ คือเราติดเชื้อเราต้องเข้าไปหา วัคซีนด้วยนะครับผม เฮ้ยตรงนี้มีตัว craft ด้วย ว้าว มีตัว craft เยอะแยะเลยนะครับผม แต่เราไม่มีอะไรมา craft เอ้ยอันนี้มัน เหล็กนี่ครับผม เราเก็บเหล็กไว้นะครับผม โอเค อันนี้เป็นปืนพกนะครับผม ไม่มีทั้งอาหารไม่มีทั้ง วัคซีนให้เราเลยนะครับเราต้องไปที่ airport แล้วล่ะ เฮ้ยมีซากของ สัตว์เลี้ยงที่ตายด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ยังเอ่อขาดหินอยู่นะผมยังไม่มีหินในการ ที่เราจะทำลูกธนูขึ้นมานะ แต่ตอนนี้ลูกธนูของเราก็ เหลือเพียงแค่ สิบสองแม็กนะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องไปหาหินแถวๆนี้ก่อนที่จะเข้าไปใน airport นะครับผม โอเคนะตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำไมมันช่างดูกว้างขวางซะเหลือเกินนะครับผม แทบจะไม่กล้าเหยียบเท้าเข้าไปแบบตรงๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมี ใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวเราวิ่งเลาะด้านข้างเข้าไปดีกว่าเนาะยังไม่อยากเข้าไปตรงๆนะฮะ กลัวนะครับผมตอนนี้เราต้องเช็คก่อนนะครับผม เราจะต้องเช็คให้ดีที่สุดนะครับผมว่าไม่มี ผู้รอดชีวิตคนอื่นอยู่ ข้างในนี้นะ เท่าที่ผมดูนะครับผมน่าจะไม่มี ใครอยู่ข้างในนี้นะ แต่เพื่อความชัวร์และความรอบคอบของเรานะผมเราต้อง ค่อยๆเช็ค ตอนนี้ก็เริ่มหิวน้ำด้วยสิ เมื่อกี้ก็ได้ขุดหินมานะครับผม ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้เลย ได้มาเพียงแค่ห้าสิบเองนะผมทำไมน้อยจัง โอ้โหเฮ้ย เราเจอกับ ซูเปอร์ซอมบี้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือซอมบี้ยักษ์ตัวใหญ่นะครับผมไหนล่ะ ถ้าเรายิงจากตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอ เดี๋ยวลองขยับเข้ามาใกล้กว่านี้หน่อยสิเขาจะมาหาเราไหม อุ๊ยเขามาหาเรา สวยแล้วทุกคน เขา กำลังวิ่งมาหาเราตอนนี้คือ เป็นซอมบี้ตัวใหญ่น่ากลัวนะฮะ กำลังวิ่งมุ่งหน้ามาหาเราด้วยความเร็วสูงมากเลยตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องจัดการเขาด้วยธนูของเราแล้วฮะ เดี๋ยวเราลอง อ่าคราฟของเพิ่มนะครับผม โอเคนี่ครับสามารถคราฟได้นะฮะ อีกสักสองอันโอเค มาแล้วผม โอ้เสียงน่ากลัวมากเลยเสียงเท้า เฮ้ย กูตกใจ เขาเล่นวิ่งเข้ามาอย่างนี้ผมตกใจ โอเค เรามายิงจากตรงนี้ดีกว่า โอเคครับผมยิงเลย การยิงซูเปอร์ซอมบี้นี่ต้องยิงที่หัวนะผมคิดว่าเหมือนกับผีทั่วไปแต่เขาน่าจะอึดถึกทนนานมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองกระหน่ำยิงที่หัวเขาดูนะผม โอเคผมก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยเราได้กระเป๋าเป็นกระเป๋าดำของเรามาแล้วก็ หมวก เคสไตล์ night vision นะครับผมว้าว มีความป้องกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียว โอเค เราได้กระเป๋ามาใช่ไหม กระเป๋าเหมือนกับของเราเลยนะผมกระเป๋า ดำนะครับผมก็ผมคิดว่าใช้กระสุนไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ในการยิงนะครับผม หนึ่งตัวเนี่ย เดี๋ยวเราลองวิ่งเข้าไปข้างในดูนะผม ว่าจะมีอะไรให้เราได้เห็นอีกไหมครับผม นอกจากซูเปอร์ซอมบี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้อง craft ของเพิ่มนี่หว่า ใช่ปะ ใช่ โอเคเรา craft ลูกธนูเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผมผมคิดว่าเราต้องพักที่นี่แล้วล่ะต้องเข้าไปหาน้ำหาอาหารที่นี่ครับผม โอเค ตกใจนึกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะครับผมมีใครอยู่ข้างบนนั้นหรือเปล่า หรือมีใครที่กำลังวิ่งอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะผม ต้องเช็คให้ดีเช็คให้ชัวร์นะฮะผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครนะ เอาจริง อาจจะไม่มีใครอยู่ข้างในนี้นะฮะ โอ้ตอนนี้ตัวเขียวปีเลยนะครับผมเอ้ยตอนนี้เป็นทางเขาด้วยแต่เราเข้าไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ก็เข้าได้ใช่ไหม แต่เราเข้าทางนี้กันนะครับผม โอเค เคลียร์ทางเสร็จสิ้น เฮ้ยมีอะไรตรงนั้นน่ะ ทำไมซอมบี้ไปอยู่ตรงนั้นครับทุกคน เอาแล้วสิ ผมชักจะเริ่มกังวลแล้วต้องเปิด Night Vision ก่อนนะผมเพราะว่า มันเริ่มดึกละผมเริ่มมองไม่เห็นละ อันนี้เป็น อ๋อที่เอาไว้ครับยา เฮ้ยมีลูกซองด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บไป มีเสียงซอมบี้อยู่ใกล้ ข้างล่างมีเหล็กด้วยนะต้องลงไปเอาเหล็กก่อนแล้วกัน ตกใจนะผมนึกว่า ผู้รอดชีวิตคนอื่น โอเคเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนี้ ตอนนี้รู้สึกกังวลกระวายมากเลยครับผมเพราะว่า พื้นที่มันค่อนข้างจะกว้างนะฮะ เฮ้ยอะไรอะ ชุดเกราะเหรอ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ก่อน เราเจอกับ เอ เค อ๋อแล้วก็ไม้กระบองอันนี้เราเคยเก็บไปแล้วนะผมมันตีช้ามากเลย ตอนนี้เรา รู้สึก กระวนกระวายนะผม เดี๋ยวเข้ามาหลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีเกาะอีกแล้วนะฮะ เกาะอันไหนดีกว่ากันครับเนี่ย อันนี้เป็นป้องกันได้สิบเอ็ด ป้องกันได้สิบสามนะครับผมอันนี้ป้องกันได้ถึง สิบห้านะครับเราจะทิ้งพวกนี้ไปเนาะ เฮ้ย ทุกคน มีคนมาเกิดด้วย ทุกคนครับมีคนมาเกิดด้วยฮะ อะไรทำไมเขาอยู่ดีก็โผล่มา อยู่ดีก็โผล่มาตรงนี้ครับผม เขากำลังวิ่งไปที่ไหนสักที่ เฮ้ยโดนหนึ่งนัด แตกเฮ้ยผมยิงเขาแตก ทุกคน ผมฆ่าเขาได้ว่ะ ว้าว ผมว่าที่นี่มันไม่ค่อยปลอดภัยแล้วหรอวะทุกคน คือแบบ โอ้โห อยู่ดีก็มีคนเกิดมาต่อหน้าต่อตานะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับเราว่ะ ผมคิดว่าเราต้อง ออกจากที่นี่ว่ะทุกคน อุ้ย ผมคิดว่าเราต้องออกจากที่นี่ให้ไวว่ะ ผมยิงเขาตายก็จริงครับผมเมื่อกี้แต่ อะไรครับเนี่ยผม รู้สึก กลัวนะผมเมื่อกี้เขายิงเราสวนกลับมาด้วยนะฮะ เขาแบบไม่เกรงกลัวเราเลยทีเดียว เพื่อเราออกจากที่นี่ดีกว่านะฮะ คิดว่าถ้าเราอยู่ต่อเรา ไม่น่าจะรอดนะฮะ ผมคิดว่าที่แห่งนี้ ไม่น่าจะใช่ที่ของเราเราออกจากที่นี่ดีกว่า เราจะไปที่ตรงนี้นะผม โอ้เมื่อกี้ตกใจมากๆเลยนะครับผม แต่ไม่เป็นไรฮะ เราทำดีที่สุดแล้วครับผมเราทำเพื่อปกป้องตัวเราเองนะครับผมเพราะว่า จังหวะเมื่อกี้ผมยิงเขาก่อนก็จริงแหละ แต่เขาทำการอ่ะป้องกันตัวยิงสวนกลับมานะครับผมผมก็เลยทำการเหนี่ยวไกอีกครั้งหนึ่งนะผมเพื่อให้เขา จบชีวิตลงไปนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็วิ่งออกมาห่างไกลพอสมควรแล้วนะครับผมเขาอาจจะ ไม่มีเพื่อนไม่มีใครตามเรามาแล้วก็ได้นะครับ แต่เราขอขอห่างออกจากนี้สักนิดนะครับผม โอเคครับผมเราก็เดินทางมาถึงที่เครื่องบินลำนี้เป็นที่เรียบ ตกใจ นึกว่าใคร นึกว่าใครนึกว่าใครทำให้ตกใจ โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการอ่าขุดหินนะครับผม ด้วย pickaxe ของเรานะครับผมโอเคเราขุดไป ผมคิดว่าเราไม่น่าควรเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากที่นี่กันเนาะ ผมว่าผมคงไม่อยู่แต่ตอนนี้ผมขอ นอนพักที่นี่กันก่อนละกันเนาะ ตอนนี้ก็ขอนอนพักผ่อนกันก่อนนะครับผม โอเคครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน อ๋อ อ๋อ ทุกคน อ๋อ ตอนนี้รู้สึกเจ็บแผลเป็นอย่างมากเลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้คือ เลือดของผมนี่ตกลงไปถึงขนาดนี้แล้วผมต้องทำการ รักษาตัวกันก่อนนะฮะ ใช้เข้าไป โอเค โอ้โห เกิดสถานการณ์ตอนนี้ พลิกผันนะผมทำให้ผมนอนไม่หลับนะฮะ นั่นก็คือ เกิดการติดเชื้อที่แผลของผมนะฮะตอนนี้ นอนไม่หลับเลยนะผมคืนนี้ เราจะต้องเดินทาง เร็วกว่าปกตินะครับทุกคน เพราะว่ามันเกิดอาการติดเชื้อนั่นเอง โอ้แต่เมื่อคืนนี้เจ็บแผลมากๆเลยนะฮะผม นอนแทบไม่ได้เลยนะฮะ เอ้ย นี่แหละครับผมโรคแห่งการเอาชีวิตรอด ผมจะต้องไม่ตายครับทุกคน ผมจะต้องรอด การดิ้นรน โอเค ตอนนี้ก็เริ่มจะเช้าแล้วนะเราปิด Night Vision ได้ละ ผมกำลังเดินทางไปที่เมือง ข้างหน้านะผมอีกไม่กี่ ร้อยเมตรเท่านั้น เราก็จะถึงข้างหน้าแล้วนะครับผม เมืองที่นี้อาจ ภาวนาขอให้มี วัคซีนนะครับผม ที่จะช่วยให้เรา รอดตายได้นะครับผม เอานะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราก็ได้ ทำการ ใช้ชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็ ขอจบ วันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ